Now I wanna do it up, so bad, party it up, so bad, spend it up, so bad, for the whole world.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาพบกับช่อง The Um Channel กันอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะ อุ้มก็จะมาสอนตัดต่อวิดีโอในแอป CapCut เหมือนเดิมนะคะทุกคน ก็จะเป็นจังหวะเพลงแบบที่ทุกคนเห็นต้นคลิปเลยเนาะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นเพลงเป็นจั่งได๋ละน้อความฮักเนาะ ตอนแรกเขาฮิตเพลงของขี้เมาเอาแต่ใจนะคะ ทุกคนก็มาใช้ของอุ้มเยอะเหมือนกันนะนี่ <laughs> แบบตกใจมาก ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวนี้นะคะจะมาสอนตัดต่อเนาะว่าทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยเนาะ ก็ฝาก CapCut ของอุ้มไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ IG Facebook TikTok อุ้ม YouTube อุ้ม ก็ทุกคนก็ดูอยู่แหละเนาะตอนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ ทุกคนก็ไปเลือกรูปภาพมา 1 รูป แล้วก็วิดีโอ 1 รูปนะคะทุกคน นี่อุ้มก็เลือกมาแล้วนะคะ แล้วก็ไปเพิ่มเสียงเพลงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครยังไม่มีก็กดบันทึกได้ที่ CapCut ของอุ้มก็ได้นะ หรือว่าจะไปใช้แม่แบบของอุ้มก็ได้ แต่ทุกคนอยากทำเองไง ก็เราจะขยายให้มันดูวิง่ายๆนะคะทุกคน ก็ให้เรากดที่เสียงเพลงนะคะ นี่ทุกคนจะเจอคำว่าจังหวะนะคะทุกคน ก็กดสร้างอัตโนมัติเนาะ แล้วก็กดเพิ่มบีทนะคะ ตอนแรกมันบอกว่าจับคู่การตัด มันเปลี่ยนอัปเดตใหม่แล้วนะคะ นี่เราจะเอาให้ตรงกับสีเหลืองนะ แล้วก็ลากมาเลย ก็ประมาณ 0.4 วินะคะ แล้วก็วิดีโอ ประมาณนี้ แล้วก็กดแบ่งฉาก แล้วเราก็กดที่รูปภาพนะคะ แล้วก็กดทำคัดลอกนะคะทุกคน แล้วเราก็ย้ายแตะมันก็จะมาเป็นแบบนี้ คือแต่ละรูปมันจะไม่เท่ากันนะ เราต้องดูเอาสีเหลืองหรือว่าจะเอาให้เท่ากันเลยก็ได้ แล้วแต่ แต่มันก็จุดสีเหมือนกัน วิดีโอก็อันนี้ ชึบ แบ่งฉาก ก็จะอยู่ที่ 0.4 น่าจะ 0.4 อันนี้ 0.5 ปรับเหลือ 0.4 ก็ได้ ให้มันเป็น 0.4 ทุกรูปเลยก็ได้นะคะ แล้วเราก็คัดลอกรูปภาพเหมือนเดิม นี่เดี๋ยวเราลองเล่นดูก่อนนะ โอเค ได้แล้ว ย่อให้มันเล็กลงหน่อย ก็ใช้รูปประมาณ 1 2 4 รูป วิดีโอ 4 แต่มันเป็นวิดีโอเดียวกันนะ มันจะได้ต่อกันนะคะ แต่วิดีโออันหลังเดี๋ยวเราจะมา slow motion เนาะ ความเร็วปกติ เลือกสัก 0.5 ก็ได้ทุกคน มันกำลังดี นี่ แล้ววิดีโอที่เหลือเราก็กดลบทิ้งได้เลยนะคะ แบ่งฉาก ลบ เดี๋ยวลองเล่นดูก่อนนะ ถ้าเป็นรูปภาพ 0.2 อ่ะ มันกำลังดีมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราลอง 0.2 จังหวะมันจะแบบตึ๊ดๆๆเลยอะ เดี๋ยวเราจะปรับวิดีโอความเร็วให้มันเหมือนเดิมแป๊บนึงนะ เราใช้แค่ 0.2 พอ อ่ะ เป๊ะ แล้วเราก็คัดลอกรูปภาพเหมือนเดิม ชึบ สโลว์ ปกติ 0.5 วิดีโอข้างหลังมันก็จะเหลือไหม ไม่เหลือ เราก็ต้องลากให้มันออกมาอีก เดี๋ยวลองเล่นดูนะ เพิ่มอีกสักรูปก็ได้นะทุกคน คืออุ้มจะเอาให้มันแบบสโลว์ตรงเป็นจั่งใดแล้วเนาะความฮัก อะไรประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ รูปก็ประมาณ 5 รูป วิดีโอก็ 5 รูปเหมือนกัน แล้วก็ slow motion ยาวเลย นี่ประมาณนี้นะคะ ใครอยากจะแบบเพิ่มอะไรก็เพิ่มได้ เดี๋ยวอุ้มส่งออกก่อนนะ แล้วก็กด ถ้าใครแบบเป็นแม่แบบแล้วเงี้ย ก็กด โพสเทมเพลตได้เลยนะคะ เราก็เลือกติ๊กถูกทุกอันเลยนะทุกคน เพราะว่ามันจะได้ใช้ซ้ำนะคะ นี่มันจะเจอแบบนี้ คุณต้องการให้ใช้ซ้ำหรือไม่ เราก็กดใช่นะคะ ถ้าเรากดไม่เนี่ย ภาพของเรามันจะอยู่เหมือนเดิมนะ เราก็จะพิมพ์เป็นจังใดแล้วเนาะความฮัก แล้วเราก็กดโพสต์ได้เลยนะคะทุกคน นี่ ถ้าอยากให้ใครมาใช้แม่แบบเราเนี่ย เราก็ลง TikTok เลยนะคะทุกคนให้เห็นแม่แบบของเรามากขึ้นเนาะ แต่อุ้มไม่แน่ใจว่า มันจะขึ้นตรงไอ้นั่นให้เราไหมนะคะทุกคน เพราะว่าของอุ้มมันไม่ยอมขึ้นให้เนาะ นี่ก็เป็น TikTok ที่มีแม่แบบว่าใช้อะไรกี่รูปอะไรยังไงนี้นะคะ ทุกคนก็มากดติดตาม follow อุ้มได้นะจ๊ะ ดูซิอนุมัติยัง ยังไม่อนุมัตินะคะทุกคน ก็ถ้าอนุมัติแล้วเนี่ยมันจะขึ้น00ให้เราใช้เลยเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบอุ้มก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะอุ้มจะมาสอนถอนเงินนะคะทุกคน เพราะว่าอุ้มถึง 20 ดอลแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาสอนเนาะ รอบที่แล้วคือแบบมาสอนแล้วมันยังถอนไม่ได้นะคะ เดี๋ยวรอบหน้าจะมาสอนให้แล้วนะคะ รอติดตามได้เลยเนาะ